สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสนอ การเสียบยอดโดยขั้นตอนที่ก่อนจะไปเสียบยอดเนี่ยเราต้องหายอดพันธุ์ดีๆมาก่อน ครับ อันนี้คือต้นอะโวคาโดสายพันธุ์แฮสนะครับ วันนี้เรามาดูยอดกันก่อนนะครับ ว่ายอดเหล่านี้ใช้ได้หรือไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้เราจะทำอย่างไร มาดูนะครับ ดูดูมาดูยอดใกล้ๆกันก่อนเลยนะครับเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่า ยอดเขายังไม่พร้อมเลยนะครับ ยัง ยังเขียวอ่อนๆคือเป็นอ่าเป็นชุดที่สองของการแตกใบอ่อนมานะครับ เราจะทำอย่างไรดี ถ้าเราเจอแบบนี้คือยอดเขายังไม่พร้อม แต่เราอยาก อยากได้ยอดเนี้ยไปใช้ในอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง วิธีการของเราก็คือ เราตัดเลยครับ ตัดยอดข้างบนนี้นะครับ ตัดออก ตัดทำไมครับ ตัดเพื่อเราจะให้เขา ข่มตาตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยครับ ตาที่ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ เราจะเห็นตาเลยเนี่ย ถ้าเราเอาไปเสียบก็ใช้ไม่ได้หรอกครับพวกนี้ เราข่มตาพวกนี้ให้เขามีการกระตุ้นให้กัน เร่งที่จะ แก่เร่งที่จะออก นะครับ แล้วกิ่งเขาก็จะแก่ลง ไอ้ประมาณเดือนหนึ่งตาพวกนี้จะเต่งแล้วเราจะเอาเราจะเอาไปเสียบได้โดยการตัดส่วนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราจะตัดแบบนี้เกือบ อะไรนะครับ เพื่อจะเหลือไว้นะครับ เหลือตาที่เหลือไว้นะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ ทำไมเราต้องตัดยอดเขาออกครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ตาดอกไอ้ให้ให้ตาใบนะครับ ตาใบที่อยู่เนี่ยนะครับ เขาได้ออกมาเร็วขึ้น สอง อ่าเขาจะได้ไม่ต้องไปส่งอาหารให้กับยอดเพื่อจะผลิใบตรงนี้ครับ เราก็ตัดมันออกเลยเพื่อให้ เพราะอย่างเงี้ยคือเขายังมีสองตา สามตา เวลาเราเสียบลงไปมีโอกาสที่จะติดค่อนข้างจะสูงกว่าที่เราใช้แค่ เราตัดส่วนนี้แล้วเราก็เอาไปเสียบส่วนนี้ เอาเอาส่วนนี้ไปเสียบเลย เราก็ได้แค่ยอดเดียวบนนี้นะครับ เพราะเพราะพวกนี้จะโดนข่มไปหมด มันจะไม่ออกนะครับ พวกนี้จะไม่ออก แต่ถ้าเราตัดอย่างเงี้ยนะครับ ตกข้างล่างนี่จะออกเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการเอายอดจากอะโวคาโดสายพันธุ์ที่ดีๆเอาไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้น เราสวนวังพลากร ตอนนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ ยี่สิบ ไร่ ยินดีครับที่จะให้ความรู้ เกี่ยวกับอะโวคาโด ตอนนี้เราเป็นสายพันธุ์แฮสกับทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับผม